มาแล้ว
กำลัง โอ้โห
ไปตึก
ไหน
พร้อม
นี้ปะล่ะ
ดีวันนี้
เปล่าพร้อมเปล่า
ได้นะเอาดิ
เออนั่นไปตึกนั้นเดี๋ยวาปะ
มันจะไกลไปปะเนี่ยมันจะเยอะไปปะเนี่ยผมว่าคนลงลืมเลยนะ
ไม่ไม่ไม่มันตัดคนละทางกัน น่าน่าจะลงตรงนี้เยอะ
อ๋อ
ตรงนี้ปะล่ะพี่
ตรงนี้เหรอ
น่าสนามบินปะล่ะ
เดี๋ยว เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ไม่
แล้วตรงนั้นแหละ
มันจะ game เร็วมากเลยนะ อ๋ออาซูจิอยากลงนั่นเหรอ
<laughs> ได้ปะล่ะเอาโหดปะล่ะ
ไปปะลงเลยปะหนึ่งสองสาม
ไป
ไม่ได้มีอะไรที่เราคุยกันไว้เลย มึงคุยกันทำไมตั้งนานเนี่ย อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกัน
ปิดประตูด้วยเลยจัด
ไอ้เหี้ยปิดใส่หน้า
<laughs>
มีรถมามีรถมา
เก้าศูนย์ เอ เค อยู่ในนี้
เออเห็นละมีรถมามีรถมา
ขวาขวาขวา
จอดปะจอดปะจอดปะ
เหมือนจอดนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่จอดไม่จอด
วนดูมันวนดู
อยู่เนินเขาไหนวะพี่
อะไรแล้ววะ จอดอยู่ตรง สามสามศูนย์เลย
ผมมีคูณ ผมมีคูณแปดผมมีคูณแปด
เหมือนมันเห็นเรานะ มันวิ่งเล่นอยู่ตรงเนินเขาอะเออ
อ๋อเห็นละ เออผมเห็นเห็นละพี่ยิงยิงล้อรถมาเลยวะ
พี่หามันไม่เจอ
พี่อย่าอย่ามา
เออผมยังไม่เห็นใครเลยนะเว้ย
นี่นี่นี่ สามสามร้อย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 
เฮ้ยเจอละมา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 ละ
พี่ยิงล้อรถมันให้ผมนะเดี๋ยวผมจะยิงมันเอง
เดี๋ยววะ หายไปแล้วอ้าวเจอแล้วเจอละ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นแล้วตรงต้นไม้ไม่เห็น
อยู่อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถเฮ้ยใครยิงกูวะ
ก๊อฟฟิล์มโดนฟิล์ม
ออกเลยออกเลย
อุ้ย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 
โอ้ล่วงว่ะ
ฟิล์มฟิล์มเข้ามาฟิล์มเข้ามา
ล่วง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 พี่ลงออกมากันหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
การทางนี้หน่อยการทางนี้
มันมีตัวสไนว่ะ
เออทนายมันไหนอะหาทนายให้ผมดิ
ไม่เจอ อยู่บนเนินหรือเปล่า
ก๊อฟก๊อฟออกไปออกไปยิงขู่มัน
เอาไปยิงกูมัน โอเคได้จะไป
เออ ถ้าเห็นก็ยิงไงเฮ้ยก๊อฟขวาขวา
อุ้ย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  มันเหมือนอยู่ข้างๆเลยว่ะ
ขวาขวาขวา ตาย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 โอ้ยพี่โด่งโอ
อุ้ยเฮ้ยเอ้ย้ตายว่ะ
ย
มันอยู่ข้างๆเหรอ
วงบีบละ รถไม่คันนึงเตรียมยิงสามคนลุมเลยเอาปะ
จัดเดจัดเด
ไหนวะ
โดนโดน
อุ้ยเกือบโดนชน
ตาย
น็อกว่ะ
ลง
ว่ะ
น็อกคน
ลงรถลงรถลงรถ
น็อก
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาตัวน็อกเองเออโอเค
กระสุนหมด
เออนี่ก่อน
อุ้ย
ตายปะตายปะ
ตายดิ อยากตายดิ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวิ่งมาวิ่งมาวงบีบ เฮ้ยมันมีหมู่บ้านด้วยวะข้างหน้า
เราจะฝ่าดงไปเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฝ่าไม่ฝ่าดิ เอานี่เอ้ยเดี๋ยวมีคนมีคน
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า
ดาวดาว
ยิงไม่โดนเว้ย
อุ้ยโดนว่ะ
เยี่ยม
หลังหินอยู่หลังหินคนนึงอยู่หลังหินคนนึง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หลังหินไหนหลังหินไหน
หินหน้าพี่เนี่ย
ไหนอะ อ๋อ
เห็นยัง ไอ้เหี้ยเอ้ยยุงกัดตาย
มันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยวะ
เปิดคว้างไปแล้วระเบิดคว้างไปแล้ว
ดีดี
ผมได้ไม่
เหี้ยอะไรมันกัดกูวะเนี่ย
<laughs> หมา
ผมกำลังจะอ้อมไปข้างหลังมัน
ขวามือตัวหนึ่ง ล้ม
ตายตาย ตายตายวงบีบวงบีบ
รถสภาพเหี้ยมาก
อืม ลงเครื่องเจแล้วคันเนี้ย
เครื่องเจเหรอโหยังอุตส่าห์ไปลงเครื่องใหม่ด้วยนะ
เออ เออเหยียบเหยียบมิดไม้เนี่ยลงเครื่องเจนะ
มันเหยียบไม่ขึ้นเลยสัตว์
<laughs> ไม่ต่าง
เหยียบไม่เจอ
เอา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 เฉ
โอ้
เครื่องเจเครื่องเจ
ยเฉย
ไอ้สัตว์เครื่องเจ
เครื่องเจ คือลองลองเครื่องก่อนลองเครื่องก่อน
เอ้ยเย็แม่ดอม
ตะกี้มันเอ็นอย่างนั้นไงวะ
ไม่มึงเอากลับมาได้ยังไง มึงเอาคืนกลับมาได้ไงโคตรเฟี้ยว
นั่นน่ะดิ ด้านขวาด้านไหนนะ
มองไม่เห็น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 อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ด้านหลังอะ เยี่ยม เออรถใครว่าชนแม่ง เฮ้ยยิงเรานี่ยิงเรามานี่ยิงเรามานี่ยิงเรา
นิ่ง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 
ยิงยิงยิง
เอ้ยโดนยิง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 
เออเออไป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 
โดนยิงไอ้สัตว์จะยิงร้อยจัด
เออ
เอ้า
ล้ม
ยิงกันเอง
ล้ม
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
เอ้ามึงยิงพี่เหรอ
เอา
เออคุณลั่นคุณลั่นคุณลั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ขวาขวา
ลงลงพวกมึงลงพวกมึงลงเดี๋ยวกูขับรถล่อลงดิ ลงเออเดี๋ยวรถล่อให้ เอ้ยขึ้นไม่โดน
วิ่งเข้าบ้านอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาหลังคาบ้านหลังคาบ้าน
อุ้ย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 
หลังคาบ้านดาวดาวมีเพื่อนดาวมีเพื่อนดาวมีเพื่อน
พี่มันตายยังมึงหลังคาบ้านอ่ะ
มีเพื่อนมีเพื่อน
จะตายมันจะตายมันจะตาย
หลังคามีหลังคาดาวหลังคาดาวแล้ว
ตายตายแน่
วะอะไรวะ
เฮ้ยหลังคายังอยู่หลังคา
ไอ้ก๊อฟเติมเลือดก่อนก๊อฟ
อุ้ย
หลังคาดาวปะ
ก๊อฟเติมเลือดก่อนก๊อฟ
อุ้ยเจ็บแม่ ขึ้นบ้านมาเลยป่ะขึ้นบ้านมาเลยป่ะ
มีลูกสองปะ
นี่ดิ
ดาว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 
เดี๋ยวดิ อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
หลังคาหลังคา หลังคาสองตัวเลย
ยังไงมันก็ต้องลง
ที่มองไม่เห็นว่ากล้องแม่ง
พี่ พี่ยิงก่อนยิงก่อน
หลังคาหลังคาบนสุดเลยนะ เออตายละ
เออเออโอ้ยไอ้ก๊อฟขวาไอ้ก๊อฟหลังหลังหลัง
อุ้ย
อุ้ยยิงหลังด้วยเหรอ
มึงอะ หลังมึงอะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืมไอ้สอดนี่
ได้ไหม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 
ได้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 
เหมือนข้างบนจะมีเหมือนข้างบนจะมีป่ะ
ข้างบนมีช่วยไปช่วยไปช่วยไป
ฮิวก่อน ฮิวก่อน ก๊อฟข้างบน
ข้างบนพี่โดมไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้ก๊อฟหลังมึงอะเออกูตายแล้วไอ้
ช่วยฟิล์มช่วยฟิล์ม
ตายแล้วตายแล้ว
เออ
จอดรถไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน
ประตูเปิด
โอ้ยอุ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 ้ย
ใครยิงวะ
เออโอ้โห
ไม่มีปืนไม่มีปืนไอสัตว์ลืมไปสัตว์เจอลืมมีปืนเลย
โอ้ยิงมันไม่โดนตรงนี้ตรงผมตาย
คว้างระเบิดควันนะ ช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
ตายละ
โอ้ย โอ้ยมาโอ้ยมา
กระสุนหมด reload อยู่ ก๊อฟวิ่งมาหาพี่ก๊อฟ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะ
อุ้ยรถมารถมา รถมา
ไหนวะ ยิงมันยิงมาพี่ยิงมาเดี๋ยวผมจะขับรถไป
ดาวดาว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันอยู่ตรงกล่องมันอยู่ตรงกล่องมันอยู่ตรงกล่อง
ตรงกล่องอยู่ตรงกล่องเลย
ผมไล่มันไปแล้วพี่ยิงดิ
ตาย
รีบเอารีบเอา
เก็บเลยฟิล์มเก็บเลยพี่จะตาย พี่จะปืนสำรองไหมนะนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลยฟิล์ม
ตายตาย
ไม่ตาย
ร้อยที่อะไรสัตว์
ระวังพี่ก็สำรอง
มือสั่นหมดแล้วเนี่ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
แต่ยังเย็นอยู่
นู่นนู่นนู่นเห็นนะ
เดี๋ยวรับ
ขวาข้างล่างหนานเนินเนินหลังอุ้ยอุ้ย อู้ยำตีน
โหหนึ่งสควอตว่ะ ไม่ไหวว่ะมันสควอตหนึ่งเลยอ่ะ
เออ
เออโอ้ย
โอ้ยที่สองเว้ย